นะครับหลังจากที่เรา ดาวน์โหลดซอฟต์แวร์มาแล้วก็ติดตั้งโปรแกรมให้เรียบร้อยนะครับ เราก็พร้อมที่จะ Connect ซอฟต์แวร์กับตัวอุปกรณ์ได้แล้วนะครับที่ให้เราเปิดหน้าต่าง Device Manager มาสักนิดหนึ่งนะครับเพื่อที่เราจะได้รู้ว่า ตัวอุปกรณ์หรือสาย ยู เอส บี ที่เรา จะต่อเข้าไปเนี่ยเป็น COM port หมายเลขอะไรนะครับตอนนี้เดี๋ยวผมจะลองเสียบสาย ยู เอส บี เข้าไปที่เครื่องดู เราจะเห็นมีไฟ ที่ตัว converter นี้แล้วนะครับนี่เสียบแค่ ยู เอส บี อย่างเดียวนะครับไม่ได้จ่ายไฟจากข้างนอกเข้าไปเราก็จะเห็นว่าตัวนี้ก็จะมีสาย Prolific นะครับ ยู เอส บี to Serial COM port ตัวนี้นะครับที่เพิ่มขึ้นมา ซึ่งก็จะรู้ได้ว่าอ๋อมันก็คือของสายเส้นนี้นั่นเองนะครับเป็น COM port หมายเลขสิบสี่ นะตอนนี้นะครับเราจะใช้ หมายเลขตัวนี้นะครับที่ จะใช้ในการอ้างอิงกับตัวซอฟต์แวร์นะครับ นี่เรามาดูตัวซอฟต์แวร์ที่เราติดตั้งไปนะครับจะชื่อว่า ไอ เอส ดับเบิลยู นะครับ ไอ เอส ดับเบิลยู ตัวนี้ ให้เรา เปิดซอฟต์แวร์ตัวนี้ขึ้นมานะครับปุ่มแรกจะเป็น Auto Scan ตัวนี้จะเป็นการสแกนทั้งหมดของพอร์ตที่มีอยู่ในเครื่องซึ่ง ค่อนข้างจะนานนะครับจากประสบการณ์ที่ลองมาแนะนำว่าเป็นปุ่มนี้นะครับ Get Available COM Port นะครับปุ่มนี้จะเป็นการ list รายการพอร์ตออกมาก่อนนะครับว่ามีพอร์ตใดบ้างจากนั้น ตัวเลือกแรกนะครับที่เป็น Prolific เนี่ยก็จะถูก shift ขึ้นมาครั้งแรกเลยเพื่อให้เราได้คลิกก่อนนะครับ เราก็จะ คลิกที่ตัวนี้นะครับซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่าคือ COM port ที่เราได้ติดตั้ง driver ลงไปนะครับคลิกหนึ่งครั้งนะครับแล้วรอแป๊บหนึ่งนะครับให้ ตัวซอฟต์แวร์มันทำการสแกน scanning แป๊บหนึ่งมันก็จะขึ้นหน้านี้ออกมานะครับเป็น หน้าต่างของตัวโปรแกรมพร้อมกับ รายงานค่าที่ เป็นอยู่ณปัจจุบันตอนนี้นะครับ เราก็จะเห็นได้ว่าเราสามารถที่จะกำหนด input type จาก PT ร้อย เป็น millivolt เป็น Thermocouple type ต่างๆได้ ตอนนี้ผมจะจะลองปรับเป็น type K นะครับ ทันทีที่เราปรับมาที่ type K มีช่องแดงๆปรากฏขึ้นมาตรงนี้ให้เรารู้ว่าค่ามันยังไม่ถูกต้องนะครับเรารู้ว่าตัว type K ที่เราจะ เซตได้นะครับ คืออยู่ในช่วงลบห้าสิบ จนถึง หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ นะครับอันนี้ก็คือ range ของ type K ที่เขารับได้ ถ้าเราใส่ ลบห้าสิบเนี่ยมันก็จะไม่แดงแล้วเห็นไหมครับมันก็จะไม่แดง นี้เราอยากจะได้ช่วงศูนย์จนถึงสองร้อย เราก็ใส่ตรงนี้เป็นศูนย์ถึงสองร้อยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นช่วงสเกลที่เราจะใช้งานนะครับ แล้วก็มีความสัมพันธ์โดยตรงกับสัญญาณ output สี่ถึงยี่สิบ มิลลิแอมป์ก็คือในช่วงที่เป็นอุณหภูมิศูนย์องศานะครับ เราก็จะได้ ค่า output ที่ สี่ มิลลิแอมป์ ก็ไล่ขึ้นไปนะครับ จนถึง สองร้อย องศา C เราก็จะได้ค่าสัญญาณ output ที่ ยี่สิบ มิลลิแอมป์ อันนี้ก็จะเป็นค่าสำคัญที่เราต้องตั้ง เพราะว่าตัว converter ชุดแปลงสัญญาณเนี่ย output ที่เป็น output หนึ่ง สี่ถึงยี่สิบ มิลลิแอมป์เนี่ยมันจะต้องสอดคล้องกับ ค่าที่เราสนใจนะครับ ค่าที่เราอยากจะใช้งานตรงนี้นะครับ ถัดมาก็เป็นเรื่องของ ไอ ดี and baud rate ตัวนี้จะเป็นการสื่อสารผ่าน อาร์ เอส สี่แปดห้า นะครับ โดยการตั้งค่า ไอ ดี แล้วก็ baud rate ของตัวอุปกรณ์นะครับ งั้นก็จะเป็น เรื่องของการตั้ง offset นะครับ ค่า พี วี offset ของตัวนี้มี สอง channel ใช่ไหมครับ มันก็จะมี offset ของ พี วี หนึ่ง offset กับ พี วี สอง offset ก็สามารถตั้งได้ค่าบวกค่าลบนะครับ ในการทำ calibrate สัญญาณต่างๆ ตรงช่องกลางตัวนี้จะเป็นสูตรละนะครับ เป็นสูตรที่จะ เลือกใช้หรือไม่ใช้ ถ้าตอนนี้เลือกเป็น พี วี หนึ่ง ก็แสดงว่า สัญญาณช่วง range ที่อ่านได้เนี่ยก็สเกลโดยตรงออกไปเป็นค่า สี่ถึงยี่สิบ มิลลิแอมป์เลยนะครับ แต่ถ้าเราอยากจะใช้สูตรเราก็คลิกเลือกรายการที่สองนี่นะครับ เลือกสูตร หรือจะใช้ค่า low ค่า high นี้เอาเป็นรายการแรกก่อนนะครับ ถัดมานะครับใน ช่องนี้นะครับจะจะเป็น เรื่องของการทดสอบสัญญาณ output อันนี้จะ test ได้ในเคสที่เรา ต้องมี supply นะครับ ต้องมี external supply จ่ายให้กับตัว converter เท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้น อันนี้ก็จะผ่านไปก่อน นะครับถึงตรงนี้เราหลักๆก็คือเราตั้ง ช่วงของ scale length นะครับที่เป็น measuring length ที่เราต้องการนะครับ แล้วเราก็คลิกที่ปุ่ม write to device เนี่ยนะครับ ให้ขึ้น write success แบบนี้นะครับ ก็ก็ใช้ได้นี่แต่บางครั้ง เรา write แล้วมันไม่เข้าหรือช่วงที่ ไฟมันไม่พอนะครับ บางครั้งใส่ไฟ USB ไม่พอก็อาจจะต้อง ใช้ตัว external supply เข้ามาช่วยนะครับ ตอนนี้ write success แล้วก็ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับในเคสนี้ครับ ตอนนี้ถ้าผมลองทดสอบ measure measure value ตรงนี้นะครับ measuring value ตัวนี้จะเป็นการอ่าน สัญญาณ input นะครับเข้ามา แต่เนื่องจากว่าตอนนี้ถ้าผมคลิกเข้าไป เราสังเกตดูว่ามันก็จะขึ้น open นะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้ต่อเซนเซอร์เข้าไปนั่นเอง ครับมันก็ขึ้น open ทีนี้ถ้ามีเซนเซอร์ต่อเข้ามา เราก็จะอ่านค่าตรงนี้ได้ครับ โอเค งั้น เดี๋ยวเรามาลอง ต่อเซนเซอร์เข้าไปดูครับ ตอนนี้เราได้ทำการ จ่ายไฟ supply ยี่สิบสี่ โวลต์ให้กับตัวอุปกรณ์ converter ชุดนี้นะครับ ทดสอบวัด ค่าของกระแส output นะครับที่ขั้วพอร์ตหมายเลข ห้า และ หก นะครับ หก เป็นบวก ห้า เป็นลบ กระแส สี่ถึงยี่สิบ มิลลิแอมป์ ส่วนทางด้าน Input นะครับ ตอนนี้เราปรับเป็น Type K นะครับ หนึ่ง กับ สอง ตัวนี้จะเป็น Thermocouple ตัวนี้เราจะใช้ผ่านชุดจำลองใส่เข้าไปนะครับ เป็น Channel ที่ หนึ่ง นะครับ เจ็ด กับ แปด ด้านล่างนะครับ อันนี้เป็น Channel ที่ สอง นะครับ ตัวที่จะให้ผล Output สี่ ยี่สิบ มิลลิแอมป์เนี่ยจะต้องมาจาก Channel ที่ หนึ่ง นะครับ ตอนนี้ แล้วก็ Channel ที่ สอง ตัวนี้เราจำสายไว้เฉยๆ มันก็จะได้อุณหภูมิใกล้ๆกับอุณหภูมิห้องประมาณนี้นะครับ นี่ถ้าเรา มาดูที่ ตัวซอฟต์แวร์นะครับ ตอนนี้มาดูที่ตัวซอฟต์แวร์เนี่ย เราก็จะเห็นว่า เราสามารถที่จะ measure นะ measuring value ตรงนี้นะครับ เพื่อจะดูว่าตอนนี้นะ ตอนนี้สัญญาณที่ป้อนเข้ามานะครับ อย่าง พี วี หนึ่ง เนี่ย มีค่าอุณหภูมิเท่าไหร่นะครับ พี วี สอง มีค่าเท่าไหร่เนี่ย ครับนี่ผมต่อชุดจำลองไว้ที่ช่องที่หนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าผมลองขยับ ค่าอุณหภูมิขึ้นเนี่ยนะครับ เมื่อสักครู่ตอน ตอนประมาณ เก้า องศาเนี่ยนะครับ ก็จะอยู่ที่ สี่จุดหก มิลลิแอมป์นะครับพอเราปรับขึ้นไปนะครับ ค่าของอุณหภูมิเพิ่มขึ้นนะครับ ตัวกระแส output สี่ถึงยี่สิบ มิลลิแอมป์ตรงนี้นะครับ ก็จะสอดคล้องกันไปนะครับ step up ขึ้นไปตาม ระดับของอุณหภูมินะครับ แล้วก็จะไป เพิ่มขึ้นไปนะครับ ขึ้นไปเยอะนิดนึงนะครับเป็นท่านเป็น หนึ่งร้อยเก้า ก็ครึ่งครึ่งนะครับ ประมาณ สิบสองจุดหก ตรงนี้ ถ้าถัดลงมา ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ตรงนี้นะครับ ก็จะใกล้เคียงกัน ก็จะวิ่งเข้าใกล้ ยี่สิบ มิลลิแอมป์นะครับ ตามสเกลที่เรา ตั้งไว้ตรงนี้นะครับ ที่ ศูนย์ถึงสองร้อย องศาเนี่ยนะครับ งั้นเราก็ สามารถที่จะปรับสเกลของเราได้เองตรงนี้นะครับ ตรงนี้ทั้งนั้นนะครับ ใน เคสที่เราอยากจะทำการปรับ calibrate นะครับ แต่ว่าอันนี้แนะนำสำหรับ ท่านที่มี มีเครื่องมือวัดหรือเครื่องมือทดสอบนะครับ เพราะว่า โดยเบื้องต้นเนี่ยค่าโรงงานเขาก็จะ adjust มาให้เราอยู่แล้วนะครับ วิธีการก็คือตัวนี้เราเลือกปกติจะเป็น normal normal ก็คือค่า ก็จะ vary กันไปตาม measuring range ตรงนี้ใช่ไหมครับว่า ศูนย์ถึงสองร้อย องศาก็จะได้ สี่ถึงยี่สิบ มิลลิแอมป์นี่ถ้าเราอยากจะ เช็คค่าของ lower กับ upper limit นะครับที่ สี่ กับ ยี่สิบ มิลลิแอมป์เนี่ยเราก็คลิกไปที่ตรงนี้นะครับ ที่ช่อง สี่ มิลลิแอมป์นะครับ มันจะขึ้น สามจุดเก้า ตรงนี้เราก็ adjust ได้นะตรงนี้อาจจะเป็นเรื่องของความละเอียดของตัวมิเตอร์นะครับ ก็จะได้ใกล้เคียงกับ สี่ มิลลิแอมป์ครับ ถ้ามีตัวที่ เป็นตัววัด calibrate เนี่ยเราก็จะสามารถ adjust ค่าตรงนี้ ให้มันเป็น สี่ มิลลิแอมป์ได้นะครับ แล้วก็ที่ตำแหน่งของ ยี่สิบ มิลลิแอมป์ก็เช่นเดียวกันนะครับ ตรงนี้เราก็ สามารถที่จะ adjust จาก ค่าตรงนี้ได้นะครับ ให้มีช่วงสเกล ของ ค่าสัญญาณ output ตามที่เราต้องการได้นะครับอย่างที่บอกนะครับ ตรงนี้ก็แนะนำสำหรับในเคสที่เรามี มีตัว calibrator นะครับ ถ้าในพื้นฐานเบื้องต้นก็สามารถใช้ค่าจากโรงงานที่เขา adjust มาให้ได้เป็นค่านี้อยู่แล้วนะครับ ส่วนที่เป็นอีกอันหนึ่งนะครับที่สามารถ ทำ invert function ได้ก็คือปกติ ค่าเนี่ยจะเป็น ศูนย์ถึงสองร้อยเนี่ยก็จะได้ สี่ถึงยี่สิบ มิลลิแอมป์เราก็สามารถ adjust กลับ จาก ศูนย์ถึงสองร้อย เป็น ยี่สิบ มา สี่ มิลลิแอมป์ได้ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็จะต้องโปรแกรมต้อง write ลงไปนะครับ จึงจะเห็นค่าของการเปลี่ยนแปลงตอนนี้ยังไม่เห็นอะไรนะครับ นี่ก็จะเป็น detail ทั้งหมดนะครับที่ เราสามารถ adjust แล้วก็ทดสอบ ของตัวอุปกรณ์ผ่านทางซอฟต์แวร์ได้นะครับ